ยินดีต้อนรับกลับสู่นิกกี้ทีวีแท้งโปรแหล่งรวมความรู้เกี่ยวกับกองทัพ รถถังและเทคโนโลยีการป้องกันสมัยใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงรถถังอันน่าทึ่งอย่าง T-61 2025 รถถังแห่งความภาคภูมิใจและพลังอำนาจของกองทัพบกไทย ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อรูปแบบสงครามสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบ T-61 ผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยีวิศวกรรมและประสิทธิภาพในสนามรบมาทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังคันนี้กันเลย T-61 2025 คือรถถังหลักรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทย โดยการออกแบบรถถังคันนี้ได้เรียนรู้บทเรียนจากสงครามทั่วโลก และพัฒนาให้มีความคล่องตัวความทนทานและอำนาจทำลายล้างที่เหนือกว่า ดีไซน์ของมันสะท้อนถึงการผสมผสานระหว่างปรัชญาการออกแบบเก่าแก่กับเทคโนโลยีล้ำสมัย ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หัวใจของ T-61 คือเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง ที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้า พลังมหาศาลนี้ทำให้รถถังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นป่าทะเลทรายหรือเมืองรถถังคันนี้สามารถปรับตัวและปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว กำลังต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมยังช่วยเพิ่มความเร็วในการเร่งเครื่อง ทำให้ได้เปรียบในการปะทะอย่างรวดเร็ว หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ T-61 คือเกราะป้องกันโดยใช้วัสดุคอมโพสิตชั้นดีพร้อมการติดตั้งเกราะปฏิกิริยา Reactive Armor เพื่อเพิ่มการป้องกันจากกระสุนเจาะเกราะและหัวรบต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ T-61 ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System ที่สามารถดักสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะพุ่งชนตัวรถด้วย เซ็นเซอร์รอบคันสร้างเกราะป้องกัน 360 องศาช่วยเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดของลูกเรือท่ามกลางภัยคุกคามยุคใหม่อย่างโดรนและระเบิดบิน อาวุธหลักของ T-61 คือปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนระเบิดอากาศแบบตั้งโปรแกรมได้ พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระงานของลูกเรือทำให้ยิงได้สูงสุดถึง 10 นัดต่อนาทีด้านอาวุธเสริมยังติดตั้งปืนกล 7.62 มิลลิเมตร ควบคู่กับปืนใหญ่และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร บนหลังคาที่ควบคุมระยะไกลเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้กับทหารราบและภัยคุกคามทางอากาศระยะต่ำ อีกหนึ่งจุดเด่นของ T-61 2025 คือชุดอิเล็กทรอนิกส์สุดล้ำระบบควบคุมการยิงเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องตรวจจับความร้อนระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์ระบบติดตามเป้าอัตโนมัติและเครือข่ายสนามรบแบบบูรณาการทำให้ลูกเรือสามารถยิงขณะเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายนอกจากนี้ระบบสื่อสารยังเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆ อย่างไร้รอยต่อทั้งโดรนทหารราบและปืนใหญ่ทำให้ T-61 เป็นศูนย์กลางการรบที่แท้จริง T-61 2025 ไม่ได้มองแค่สมรรถนะการรบแต่ยังใส่ใจความสะดวกสบายของลูกเรือ ภายในรถออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมระบบทำความเย็นที่เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย และระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพเคมี NBC เพื่อความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ T-61 2025 ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือถ้อยแถลงถึงศักยภาพของประเทศไทย เป็นการประกาศว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องเอกราชด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและพลังแห่งความภาคภูมิใจ เมื่อที่